สวัสดีครับวันนี้ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับผม วันนี้หน้างานอยู่ที่ พญาเย็นนะครับผมมวกเหล็กปากช่องนะครับผมวันนี้ฝนตกเลยนะครับวันนี้ทีมงานทำงานวันนี้ทำงาน ช่วงบ่ายนะครับฝนกำลังตกพอดีเลยนะครับวันนี้ทีมงานผาลาดก็น้ำเข้าแล้วนะครับตอนนี้ รอเทโครงนะครับผมอุปสรรคครับผมหน้าฝนทำงานก็จะยากหน่อย อันนี้ก็จะเป็นตัวชุดโครงนะครับทีมงานก็กำลังเชื่อมอยู่ เชื่อมโครงที่อยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นน้ำนะครับผมน้ำที่ฝนตกเนาะตอนนี้ก็จะไหลเข้าอ่าสระน้ำครับของลูกค้าแล้ว ก็จะน้ำก็เดี๋ยวก็จะใสแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นงานโซลาร์เซลล์นะครับผมสูบน้ำบาดาลนะครับผมตัวนี้ อันนี้หกแผงนะครับโมโน half cell สี่ร้อยสี่สิบห้าวันนะครับผมยังดีนะครับผมตัวนี้เป็นกระจกใสสองด้านนะครับผมเป็น รับแสงได้ดีๆเลย นะครับ วันนี้ฝนตกนะครับทำงานไม่ได้แล้วครับช่วงบ่ายเนี่ยครับ ตอนนี้ทีมงานก็ กางเต็นท์รถเครนก็จะจอดอยู่กับที่แล้วนะครับทำไม่ได้วันนี้ ตอนนี้ก็จะเป็นบ่อบาดาลนะครับผมตอนนี้ ใช้ปั๊ม submerse สามแรงนะครับผม นี่ก็จะเป็นงานชุดโครงสร้างนะครับผมสวยๆเลยนะ เป็นงานวางเจโบนนะครับผมเจโบนอย่างดีเลยนะครับงานเจาะรูเข็มฝังเข็มนะครับ โครงสร้างก็แบบน้ำกัลวาไนซ์ทั้งหมดนะงานกลมเสาก็จะเป็นตัวนี้ใช้เสาสาม นิ้วนะครับผมหนาๆเลยนะครับฝนตกครับมองไม่เห็นเขาเลยนะครับผมข้างบน วิวสวยมากครับผมงานบ้านลูกค้าสวยจริงๆเลย มองเป็นหมอกเลยนะครับ น่าอยู่น่าอาศัยมากครับ หมอกอย่างดีเลย สวย นี่เป็นงาน บนเขาเลยนะครับผมเนี่ยนะครับสวยๆเลยนะครับผมเย็นหลับสบายนะครับ <laughs>